ครับผมทัศน์ ชาวนะเสถียรครับเป็น ลูกศิษย์อาจารย์หม่า วันนี้มีโอกาสมาพบอาจารย์หม่า จะมีเรื่องจะมาปรึกษาท่าน เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยของตระกูลครับฮวงจุ้ยของตระกูลผมเนี่ย สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนนับถึงปัจจุบันนี้ก็ เกือบสามสิบปีนะฮะ ทีนี้ก็ ก่อนที่จะมาพูดถึงรายละเอียดว่าจะมานี้ก็เพื่อจะให้อาจารย์ดูว่าจะมีความสามารถในการปรับปรุง พัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าฮวงจุ้ยตอนที่ทำเนี่ย ได้เชิญซิงแส เป็นซิงแส ผู้ใหญ่ของไต้หวันนะครับเป็นรุ่น ซึ่งอายุอายุท่านถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ร่วมร่วมเก้าสิบแล้วนะฮะตอนนั้นก็เป็นคณะที่เป็นการ ตอนทำฮวงจุ้ยของท่านใน ในในพลเจียงไคเช็คครับ ผู้นำไต้หวันสมัยนั้นนะที่เสียชีวิตแล้วก็สร้างฮวงจุ้ย
แสดงว่าซินแสที่เชิญมาจากไต้หวัน
ครับ
เป็นชาวไต้หวัน
เป็นชาวไต้หวันครับ
อายุตอนนั้นก็น่าจะร่วมหกสิบแล้วที่มา
ครับเกือบเกือบหกสิบแล้วครับ
คือตระกูลของคุณทัศน์เองเป็นคนเชิญท่านมา
ครับทางผมเป็นคนไปเชิญท่าน
เพื่อที่จะให้ไป
มามาทำ
ทำฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยให้คุณพ่อ
อ๋อฮะอยู่ที่ไหนฮะอาจารย์ต้น
ครับคือ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อือหือ
คือคือคุณพ่อเนี่ยเสียมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบฮะ
อ๋อ
เสียมานานแล้วแต่ว่าตอนที่เสียเนี่ย ไปไปฝังไว้ที่วัดครับ
อืม
ไปฝังไว้ที่วัดแต่ว่าตำแหน่งที่ฝังเนี่ย มันไม่ถูกหลักฮวงจุ้ย
อืมฮึ
คือเหมือนกับพอเสียแล้วลูกยังเด็ก เจ้าวาดวัดซึ่งเป็น เป็นเพื่อนของคุณพ่อเนี่ย ก็แนะนำว่า แนะนำญาติว่าให้ให้ฝังไว้ก่อนให้ลูกโตแล้วค่อยมาทำพิธีจะฌาปนกิจหรือว่าจะไปทำฮวงจุ้ยก็ค่อยไปทำกันทีหลัง
อืม อืมหือ
ครับแต่ว่าพอลูกผ่านมาแล้วนี่ก็มีปัญหากันมากฮะตระกูลหลังจากที่คุณพ่อเสียเนี่ยนะตระกูลก็แย่มีปัญหา
ขออนุญาตถามนิดนึงก่อนที่คุณพ่อจะเสียนี่เอ่อ ฐานะของครอบครัวหรือว่า
อ๋อครับดีมากครับเป็นถือเป็นข่าวบดีในจังหวัดเลยครับ
อืมร้อยเอ็ดเนี่ยใช่ไหมครับอืมแล้วแล้วหลังจากคุณพ่อเสียมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วก็ ก็ ก็ มีปัญหาครับมีปัญหาเรื่องธุรกิจมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาการ แตกแยกอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเป็นเป็นผลจากการที่ฝัง
อืม
คุณพ่อเข้าไปแบบที่ผิดวิธีไม่ได้ทำพิธีเลย
นี่ที่เล่ามานี่คือเราเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ย
คือเราไม่เชื่อเลยครับตอนแรก ไม่เชื่อเลยครับ
อืม
แต่ว่า มีโอกาส เชิญเป็นลูกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ ผมเรียกท่านอาจารย์เฉินนะครับที่เป็นคนไต้หวันเนี่ยเป็นเป็นเป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ย
ลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เรา ก่อนหน้าที่จะเชิญตัวอาจารย์มาเนี่ยเหรออ๋อเราเชิญลูกศิษย์มาก่อน
ครับครับ มา ลูกศิษย์ก็มาทำธุรกิจที่เมืองไทย
อ๋อฮะ
แล้วก็มีโอกาสไปที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อือฮึ
แล้วก็ได้พาเขาไปดูที่หลุมฝังศพคุณพ่อ
ที่วัด
ที่วัดครับ
อืม
เอ่อก็วัดอยู่ชื่อวัดบูรพาครับชื่อเป็นวัดอยู่เป็นวัดที่มีพระสูงร้อยร้อยเอ็ดศอกครับ
อืมฮึ
พระยืนนะฮะที่สูงในในในภาคอีสานนะครับ
ครับ ครับ
พาไปดูเนี่ยสิ่งที่เราไม่อยากจะเชื่อคือ ลูกศิษย์อาจารย์ซิงแสไต้หวันเนี่ยสามารถจะเล่าเรื่อง เล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆหลังจากคุณพ่อเสีย เล่าได้กระทั่งแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจ เล่าได้แม้กระทั่งพี่คนนั้นเกิดปัญหาเขาไล่ไปตาม จุดที่ฮวงจุ้ยฝัง
อืม
แล้วก็เล่าได้ถูกต้องเลยแล้วเขาบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ย มีแต่ปัญหา
ถ้าฝังอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าฝังพูดง่ายๆถ้าฝัง
เพราะว่าตอนที่เขามาพูดนี่คือฝังเมื่อปี
ถ้าฝัง
สองพันห้าร้อยสิบ
อืม
ตอนผมเด็กๆเลยจำความไม่ได้
อืมฮึ
จนตอนมาแก้นี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้น ยี่สิบแปด
อืม
ที่เขามาพบเนี่ยนะฮะส่วนจะได้ทำฮวงจุ้ยเสร็จนี่ก็ปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขึ้นสามสิบ
โอเค งั้นลำดับก็คือตั้งแต่คุณพ่อเสียสองพันห้าร้อยสิบฝังไว้ที่วัด
อืม ครับ
ปัญหามีมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรามาเจอ
ครับ
มิสเตอร์เฉินนี่
เอ่อไม่ใช่ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉิน
มิสเตอร์ ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉิน
อาจารย์ของซิงแสเฉินเนี่ย
เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเขามาดูหลุมศพของคุณพ่อที่อยู่ที่วัด
ครับ โดยมาโดยบังเอิญครับมาก็เลยเชิญเข้าไปดู
อืม โอเคแล้วเขาก็บอกปัญหาช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่คุณพ่อเสียได้หมดถูกต้องหมด
ครับ ครับ
ทำให้เราเชื่อเลยว่า
ครับ อ่าว่าเรื่องฮวงจุ้ยมีจริง
โอเค
ครับตอนแรกนี่เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เลยครับ
แล้ว อืมอืมอืมแล้ว
ครับ ก็เลยไปศึกษา
<clears throat> แล้วยังไงต่อครับหลังจากที่เขาดูเสร็จแล้วเขาปรับฮวงจุ้ยให้เราหรือว่ายังไง
เอ่อก็ต้องย้ายต้องย้ายย้ายคุณพ่อไปฝังที่ใหม่
ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉินเป็นคนบอก
ครับก็ต้องต้องหาที่ฝังใหม่
อืมแล้วใครเป็นคนหาให้ฮะ
ครับ เอ่อเรื่องจริงๆก็คือว่าพอได้ศึกษาแล้วก็ ญาติพี่น้องตัดสินใจกันว่าจะต้องไปทำที่ฝังศพให้คุณพ่อใหม่ นะครับพอดีช่วงที่ทำนี้คุณแม่ก็ตายเสียชีวิตด้วย
อ๋อ
ก็เลยก็คิดว่าคุณแม่ก็เผานะครับคุณแม่ก็เผาเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้จะทำฮวงจุ้ยนะครับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้ว ปรากฏว่า ทางเราก็นั่งคุยกันว่าเออถ้าจะทำฮวงจุ้ยจะทำยังไงไม่รู้จะไปหาที่ที่ไหนเพราะว่า บอกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดก็กว้างขวางนะแล้วฮวงจุ้ยก็ต้องเป็นที่ภูเขาเราก็ไม่มีความรู้นะครับ ก็ไปคือที่ ที่คุณพ่อก่อนเสียเนี่ยมีเพื่อนคุณพ่อ เป็นพระธุดงค์ชื่อหลวงหลวงปู่โฮม ตอนที่พบท่านเนี่ยอายุท่านก็ใกล้แปดสิบปีแล้วตาตาบอดแล้ว อายุท่านก็มากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มรณภาพไปแล้ว ตอนนั้น ท่านก็บอกว่า คือคือเนื่องจากเคยเป็นพ่อเอ้ยเป็นเพื่อนของคุณพ่อผม แกก็หาทางช่วยนะฮะ แกก็นั่งสมาธิแล้วแกบอกว่าเออ แกเห็นอยู่ที่หนึ่ง ก็ถามแกแหละครับว่าเห็นได้ยังไง แกบอกว่าแกไม่เห็นหรอก
ท่านตาบอดด้วยเนี่ยนะ
ฮะแกไม่เห็นหรอกแต่ว่า ถามแม่พระธรณี
อืม
ท่านก็พูดเราก็ฟังก็อ้าวก็บอกว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่อำเภอไหนอยู่ตรงแถวไหนอะไรเงี้ยครับแกก็บอกได้อย่างเงี้ยเราก็เริ่มพี่ชายผมเนี่ยซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ ลงมือ พาท่านในนั่งรถไปตะเวนหานั่งรถไปเอาไปหาว่าอยู่ที่ไหน
อืม
นะฮะ ท่านก็ใช้เวลาอยู่ ก็เริ่มต้นจากพิกัดที่ที่ท่านมองเห็นเนี่ยใช้ญาณสมาธิมองเห็นเนี่ยก็ไล่ไปจนไปจนเจอสถานที่ครับ
อือหือ อือหือ
ครับสถานที่ก็เป็นเป็นป่านะครับอยู่บนเป็นเป็นมีมีหมู่บ้านอยู่บน เป็นเป็นเนินเขาที่ที่อีสานนี่เขาเรียกเนินมันจะเตี้ยๆนะครับก็จะอยู่บนเหมือนกับยอดเป็นหมู่บ้านแล้วก็ที่ที่เจอนี่ก็จะอยู่ริมหมู่บ้าน
อืม
นะครับเป็นป่ายังเป็นป่าอยู่ ก็เป็นป่าละเมาะครับ
อือหือ
ป่าริมริมริมธารน้ำ
อือหือ
นะฮะ แล้วก็มีที่นามีอะไรนะครับก็เป็นสภาพดูดีฮะครับ หลวงปู่ตาบอดนะฮะท่านก็ ผมก็ไปด้วยนะครับท่านก็ นั่งสมาธิแล้วก็ชี้แล้วก็เดินตาม เสร็จแล้วพอท่านก็ปัก เอาเหมือนกับกดปักไว้ตรงเนี้ยว่าตรงนี้แหละที่จะฝังได้
อืม อืม
ทางเราก็บอกเอ๊ะ มันจะ ถ้าท่านก็เป็นพระนะฮะท่านจะรู้ได้ยังไงว่าฮวงจุ้ยทำยังไง
อือหือ อืม
ก็เลยตัดสินใจกันว่า ปรึกษาเรียนปรึกษาท่านท่านก็อายุมากแล้วนะครับจะให้ท่านไปทำอะไรก็คงยากนะ
ครับ
ก็ปรึกษาก็ไปเชิญซิงแส
อืม
ก็เริ่มต้นเชิญซิงแสไทยก่อน ซิงแสไทยมาดูนี่บอกว่าโอ้โหไม่กล้าทำ
เพราะ
เขาบอกว่าแรง
อืม
กับที่แรง
อืม
เขาก็ไม่กล้าทำ ก็ไปเชิญซิงแสมาเลเซียครับ
อืม
แบบเดียวกันครับเขาก็บอกว่ามันแรงทำไม่ได้
อืม
คือฮวงจุ้ยใหญ่มาก
อืม
เขาไม่กล้าทำ
อืม
ครับก็เลย เผอิญว่า ชื่อว่ามิสฟางนะฮะเป็นเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉินที่อยู่ไต้หวันเนี่
ครับ
ยก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไหมไปเชิญอาจารย์เขา ผมก็โอ้โหถ้าเชิญอาจารย์เนี่ยตอนนั้นที่บ้านก็ฐานะ ค่อนข้าง ถือว่าลำบากนะครับ จะต้องไปหาเงินเป็นล้านเนี่ยไปจ่ายเพื่อจะเชิญซิงแสมานะฮะก็ไม่ใช่ง่าย
อืม
ก็เป็นซิงแสที่มีชื่อ
ครับ
ครับ พี่ฟังก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแกคุยให้ดูว่าจะยอมมาไหม
อือฮึ
ครับปรากฏว่า สิงแสเขาก็ยอมมา
อืม
มามาดูให้ สิงแสก็เลยบอกว่าพอมาถึงเห็นที่นะแกบอกว่าใครที่เป็นคนเลือกที่ตรงเนี้ย
อืม
ทำไมถึงรู้เรื่องได้
อืม
ไม่มีไม่มีทางมีเลยประเทศไทยเนี่ยที่มีความรู้ได้อย่างเงี้ย
อืม
แกก็ขอพบ คนที่
ไปชี้ให้หลัก
ชี้ที่เนี่ยที่ว่าปักกลดไว้นะ
ก็คือจะขอพบพระ ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นพระซินแสก็ไม่รู้ว่าเป็นพระ
ครับฮะ ไม่รู้เป็นพระ
อา
พอพาไปพบแล้วครับ แกก็งงครับแกนับถือเลยฮะแกกราบเลยฮะบอกโอ้โหเนี่ยแล้วก็ถามว่ารู้ได้ยังไงตรงเนี้ยเออ
อา แล้วพระท่านว่าไง?
ท่านก็บอกท่านไม่รู้ แกก็บอกแกก็ไม่รู้เรื่อง พระอาจารย์หลวงปู่โฮมนะฮะ ท่านก็บอก ท่านก็มองไม่เห็น
อืม
ท่านก็บอกถ้าท่านถามแม่พระธรณี
อือฮึ
เขาก็บอกตรงนี้อะไรดีฝังศพได้
อืม
ครับก็เรื่องเป็นอย่างนี้ครับเราก็ฟังดูยังไม่น่าเชื่ออะไรครับ
อะฮะมันเป็นเรื่องที่ฝังแล้วก็ไม่น่าเชื่อ
เกินเกินเกินความน่าเชื่อถือ
หลวง หลวงปู่ก็ตาบอดด้วย
ครับ
อะฮะ แต่หลวงปู่อาจจะมีญาณสมาธิ
ทีนี้เชิญสิงแสมา ครับ
อะฮะ แล้วซินแสที่
เชิญ
ซินแสเฉิน
ครับ
ที่อยู่จากไต้หวันพอมาเห็นที่ตรงนี้นี่แบบ
ครับก็เริ่มเริ่มใสว่าใครเป็นคนค้นค้นพบเพราะ
ซึ่งมันถูก ซึ่งซินแสบอกว่ามันถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเลย
ถูกตามหลักของฮวงจุ้ยจีนทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าในตำราจีนเนี่ยฮวงจุ้ยมีฮวงจุ้ยจักรพรรดิ
อา
กับเขาเรียกฮวงจุ้ยอ๋อง
อะฮะ
ถ้าเป็นชื่อเขาเรียก Golden Dragon ถ้าภาษาอังกฤษนะครับ
อา อือฮึ
Golden Dragon ก็คือฮวงจุ้ยจักรพรรดิอันนี้ไว้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองฝั่ง
อา อืม
ของของจีนนะครับ ส่วนที่ที่เจอเนี่ยเป็น Flying Dragon มังกรบิน
อื
ครับ
ม
ก็จะเป็นระดับอ๋องระดับที่เจ้าเมืองนะเป็นที่ฝั่งของเจ้าเมือง
อือฮึ ๆ อืม
เขาเจอได้ยังไงไม่น่าเชื่อว่าจะเจอได้
อืม อือฮึ
ครับ
แล้วเราก็เลย
เราก็ได้ตกลงปรงใจว่าแกรับว่าจะทำแกก็เอาดวงของ
ทำให้
พี่น้องในตระกูลมีอยู่สิบคน
อือฮึ
มาดูกันตอนแรกแกก็ลังเลว่าเอ๊ะจะทำได้ไหมเพราะว่า ดวงอ่อนหมดเลย
อืม
ก็ก็ดูหมดแล้วก็บอกว่ามีมีผมอยู่คนเดียวที่ที่ดวงแข็งพอจะทำได้
ทำ ทำ
ทำทำฮวงจุ้ยเนี่ย เพราะฮวงจุ้ยเวลาทำเนี่ยมันจะ
ทำ
ถ้าเป็นฮวงจุ้ยที่ใหญ่นะมันจะมีผลกระทบเยอะ
อือฮึ
ครับ
มันต้องเหมือนมีคนที่เป็นรับหน้าเสื่อ หรือเป็นเจ้าภาพ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับคนที่เป็นคน
อ๋อ แล้วก็ตกอยู่ที่คุณทัศน์
ครับที่ผมแต่เขาเขาก็บอกนะครับว่าถ้าทำนี่ก็ต้องรับผลกรรมนะ
โอเค อืม
ที่ทำเนี่ยมันมีมันมีกรรมอยู่หมายถึงว่าจะต้องรับผลลัพธ์ที่ คนที่มายุ่งเกี่ยวกับการสร้างฮวงจุ้ยเนี่ยก็ต้องรับ
อืม
รับผลพลอยที่เสียหายจากการสร้างนี้ขึ้นมา
อ๋อ แล้วมันมีผลดีด้วยเปล่า?
ก็มีผลดีด้วยมีผลเสียด้วย
เออ แล้วเขาบอกไหมครับว่าผล
ก็ก็
ผลดีมันคืออะไร ผลเสียคืออะไร?
ก็ผลดีก็คือก็จะทำให้ ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะเพราะ
อืม
หมายถึงเมื่อเอาพ่อมาฝังตำแหน่งเนี่ย
อืม
พ่อก็จะมีพลัง ไปช่วยเหลือลูกหลานครับ
ลูกๆอืม แล้วผลเสียล่ะครับ?
ผลเสียก็อาจจะทำให้ ครอบครัวแตกแยก
อ๋อ
หรือว่าเสียหายอะไรเงี้ย
อะฮะ
ครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะครับ พอพอสร้างเสร็จก็เกิดอะไร ตอนสร้างก็มีปรากฏการณ์อะไรที่ไม่น่าเชื่ออีกหลายเรื่อง
เช่น
อย่างตอนที่สร้างเนี่ยนะครับ อ พอตัดสินใจจะทำเราก็ต้องไปซื้อที่ ตอนซื้อที่นี่ก็ไม่ได้ซื้อง่ายๆครับเพราะเป็นที่ ป่าละเมาะริมหมู่บ้านปรากฏตำแหน่งที่จะฝังเนี่ย ปรากฏเป็นที่ชายธงคือเป็นที่ของที่ดินสามแปลงรวมกัน
อืม
เจ้าชาวบ้านสามรายเลย
อืม
ไม่ใช่เจรจาซื้อเจ้าเดี๋ยวต้องซื้อสามเจ้า
อืม
ต้องเจรจาซื้อมาพร้อมกัน ผมก็ไปเจรจาซื้อ ครับ ก็โอ้ส่วนจะยอมขายได้หมดนะชาวบ้านแล้วที่เขาก็แปลงใหญ่ๆเพราะคนชนบทนะครับห้าสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่
เขาขายก็ขายหมดเลย
ไม่ฮะเราตัดเอาเฉพาะที่เราจะทำ
เราจะเอาที่แค่ตรงนั้น
ครับที่ละไร่กว่าสองไร่เนี่ยครับที่เอาแผนที่มาให้เดี๋ยวนี้โฉนดที่ตอนนี้กลายเป็นโฉนดแล้วก็ที่แปลงเล็กๆอะครับ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วเราคือเราจะขอซื้อแค่ตรงนี้
ครับแบ่งซื้อแบ่งส่วนซื้อครับเขาก็อยากจะรู้ว่าเราซื้อไปทำอะไรก็บอกเขาไม่ได้เพราะกลัวเขาจะกลัว
อ่าฮะ อืม ใช่เพราะไม่มีใครอยากจะขายที่ไปทำหลุมฝังศพแน่ๆ
ใช่ครับนั้นก็พยายามเขาก็ตกลงว่าขายได้ก็จนซื้อได้พอซื้อได้อาจารย์เขาก็ให้ตัดต้นไม้ทั้งหมดออก
อืม
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนก็จะบอกต้นไหนตัดต้นไหนไม่ตัดนะ
อืมพื้นที่ตรงนั้นเป็นใช้
เป็นเป็น
ประมาณกี่ไร่ฮะ
เอ่อทั้งหมดประมาณห้าไร่
อือหือ
ห้าห้าประมาณ หกไร่รวมรวมทางเข้าด้วย
อ๋อต้องใหญ่พอแต่ว่าตำแหน่งของสุสานหรือตำแหน่งของหลุมฝังศพนี่จะมีแค่จุดเดียว
ครับ ครับแต่ว่าก็ก็ไม่เล็กนะครับที่เพราะว่าเป็นเป็นฮวงจุ้ยใหญ่ครับสร้างก็ขนาดใหญ่ทีเดียวถือเป็นฮวงจุ้ยใหญ่ครับ
ที่ อืม อืม
กว้างก็
ไม่แบบไว้ผมหมายถึงว่าตำแหน่งที่ฝัง
อ๋อตอนที่ฝังก็จุดเดียวครับ
จุดเดียวที่พระอาจารย์ชี้เอาไว้นะตรงนั้นอืม
ครับครับ ซึ่งซึ่งเรื่องที่ตื่นเต้นอยู่ก็คือว่า พอ ซิงแส ชาวไต้หวันเนี่ยท่านมาตรงพอพอทำพิธีจะเริ่มขุด วาง ขุดหาตำแหน่งที่จะวาง ศพคุณพ่อลงไปเนี่ยนะฮะ เรียกว่าเป็นกระดูกแล้วกันนะครับเพราะว่าตายในหนึ่งศูนย์
ครับ
มาฝังกับปีนั้นก็เป็นกระดูกแล้วแต่ว่าเขาเอากระดูกมาจัดเรียงใส่ใส่โถจีนใหญ่ๆอะ
อืม
ใส่เข้าไปในโถจีนแล้วอยู่ในท่านั่ง
อืม
อยู่ในท่านั่งนะไม่ได้ท่านอนตอนแรกครั้งตายแรกนี่นอน
อืม
นอนในโลงแต่นี้ก็ปรับมาเป็นท่านั่งพอฝังครั้งที่สองจีนก็จะให้ทำท่านั่ง
ครับ อ๋อครับ
ครับ ก็ทำงานชำระล้างกระดูกอะไรทำให้เรียบร้อยแล้วก็มาจัดเรียงกระดูกครับก็ต้องส่งผู้เชี่ยวชาญจากไต้หวันมาด้วยมาจัดเรียงกระดูก
อืม อืม อืม
เรียงให้ถูกหลักของเขา
ครับ
ใส่ในขวด ไอ้โถไอ้แจกันใหญ่ของจีนนะครับครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งตอนนั้นทำ ทำเสร็จก็ จะต้องถึงพิธีฝังเนี่ย ตอนตรงที่ฝังเนี่ยถ้ามองเผินๆก็จะเหมือนจอมปลวกเป็นเนินขึ้นมาเป็นจอมปลวกเขาก็เลือกที่แล้วก็ ก่อนจะฝังเนี่ย อาจารย์เฉินนี่ก็บอกว่า จะต้องหาถ้าจะฝังให้ได้ต้องหาให้เจอหัวใจมังกร
อืม
เขาบอกในใน หมู่บ้านใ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 นภูเขาลูกเนี่ยมีอยู่ที่เดียวอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเราก็มองเห็นว่าเป็น จอมปลวก
อืม
นะเป็นจอมปลวกเนินขึ้นมาเนี่ยแล้วจะขุดลงไปขุดอยู่ริมด้านถ้าจำไม่ผิดอยู่ด้านด้านด้านข้างๆนะ ของจอมปลวกไม่ได้ขุดกลางจอมปลวกนะขุดริมริมขุดลงไปแกก็บอกว่าเนี่ย ถ้าไม่ผิดต้องขุดจนเจอหัวใจ ถ้าไม่เจอหัวใจก็ไม่ได้ฝัง
อืมแล้วขุดไป
ก็ขุดลงไปครับขุด
แล้วเจออะไรฮะ
ขุดลงไปก็ก่อนที่จะขุดนี่แกบอกเลยนะครับ ก่อนจะเจอหัวใจมังกรจะเจอหินห้าสี
อืม
เจอดินห้าสี ไม่ไม่ใช่หินนะ ดินห้าสี ครับ
แล้วเราเจอไหม
เจอครับ เราก็งงว่าเอาทำไมดินมันเปลี่ยนเปลี่ยนได้จริงๆขุดลึกนะครับลึกลงไปประมาณ สามเมตรสี่เมตรได้
ลึกมากนะอ่าฮะ
เกือบขุดนะขุดจะเป็นเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับใช้เริ่มต้นขุดนี่ใช้แม็กใช้แมคโครจุกจวกจวกเลยนะครับเพราะคนขุดไม่ไหวเพราะดินแข็งนะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ขุดแรกๆก็จะเป็นจอมปลวกมีปลวกอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะขุดแรกๆจะเป็นจอมปลวกก่อนดินแข็งมาก
ครับ
ต้องใช้แมคโครจวกออก
อืม
พอเสร็จแล้วก็จะไปถึงเสร็จแล้วที่เริ่มเห็นคือพอไปถึงจุดที่ที่จะเขาบอกเริ่มดินเปลี่ยนสีนี่ก็แปลกๆเขาบอกไปแล้วนะครับก่อนเจอหัวใจจะดินเปลี่ยนสีพอเจอดินเปลี่ยนสีปุ๊บให้หยุดขุดทันที
อืม
เพราะรถมันคงมันขุดที่ลึกนะ
ใช่
พอเห็นดินเปลี่ยนสีให้หยุด พอหยุดเสร็จก็เริ่มใช้คน ใช้ใช้จอบใช้เสียมตักเอา
ค่อยๆตัก อ่า
ตอนนี้จะเริ่มเจอดินดินมันจะเป็นเกล็ดเกล็ดนะครับเหมือนเหมือนเกล็ดเหมือนเกล็ดทรายเกล็ดแต่มันมีสีต่างๆเหมือนอาจารย์มินีฮะ
อ่า อืม อืมอืมอืม ครับ อืม
มันอยู่บริเวณนั้นนะครับ
โอ้
ที่ประมาณสักสองสามตารางเมตร
เล็กเล็กๆเอง
เล็กๆครับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วพอพอ คนเริ่มเริ่ม เริ่มใช้จอบใช้เสียมขุดลงไปแล้วอาจารย์ตอนนี้เขามายืนเฝ้าละเขาบอกว่าอันนี้ต้องระวังนะกำลังจะเจอหัวใจมังกร
ตอนนั้นเราเรา
เราก็งงๆเขาบอกดินตรงหัวใจมันจะแข็ง
อ่า
แข็งกว่าดินตรงนี้มันจะนุ่มแต่ตรงนั้นอาจจะเป็นหัวใจเราก็ยังไม่ไม่อยากจะเชื่อ
อืม
ครับ
แล้วเป็นยังไงต่อ
เสร็จแล้วพอขุดลงไป ขุดลงไปก็ไปเจอคนที่ขุดอ่ะเขาบอกเอ๊ะทำไม เขาเขาเอาเสียมปักแล้วมันรู้สึกแข็งแข็งดินตรงนี้มันเริ่มแข็งขึ้น
อืม
อาจารย์บอกหยุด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 ตอนนี้ใช้มือแล้วครับ
อืม
เขาเกลี่ยแล้วก็จะเป็นรูปเนี่ยฮะประมาณอย่างเงี้ยครับ รูปลูกแตงโมขนาดใหญ่อะครับ
เออเหรอ
ครับ แกก็จะเกลี่ยเหมือนกับครึ่งลูกแตงโมเนี่ยแกบอกเนี่ยแหละหัวใจมังกรเดี๋ยวเราจะผ่า แกก็ทำพิธีเลยครับ พอแกเกลี่ยด้านข้างออกมันเป็นรูปขึ้นมาปั๊บ
แล้วก็จะกลายเป็นกลมๆอยู่
เหมือนเหมือนกับลูกลูกแตงโมครึ่งครึ่งซีกฝังอยู่
ฝังอยู่ อ่า
แล้วแกก็ผ่าออกครับ พอผ่าออกปั๊บเนี่ย ตัดออกปั๊บเป็นเป็นสองชิ้นเป็นสองเหมือนผ่าลูกแตงโม
ครับ
พอพลิกอยู่ด้านหนึ่งที่มาวางเนี่ยสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อคือสิ่งที่เรามองเห็นคือตาสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยเลยครับ หยินหยางเลยครับเป็นรูปลูกน้ำสองตัวโค้งกันเหมือนกันเลยครับ เผอิญว่าไม่ได้เอารูปมาให้ดูด้วยครับถ่ายรูปไปครับ
อืม อืมถ่ายรูปไปด้วยใช่ไหม
ครับ ทีนี้ก็เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ไว้ครับ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าอาจารย์เฉินเนี่ยแกก็บอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปมา insert ให้ดูด้วยนะฮะ
ก็ก็
ได้ไหมฮะ
ผมผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมไปหาดูครับครับ
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่า อาจารย์เฉินเนี่ยเขาถ่ายรูปไว้เสร็จแล้วเขาเอารูปเนี่ย ไปไว้ที่ไต้หวัน
อืม
แล้วบอกว่าตั้งแต่เขาขุดมาเนี่ย ปรากฏว่าหัวใจที่เจออันเนี้ยเป็นหัวใจมังกรที่ใหญ่ที่สุดที่แกเคยพบมา
อืมอืม
เป็นหัวใจมังกรที่ใหญ่มากเพราะเป็นรูป
อืม
หยินหยางเลยครับ
ครับ
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อสัญลักษณ์หยินหยางไม่ใช่มันมาลอยๆมันเป็นของจริงเลย ขุดเจอเห็นกับตาเลย
อันนี้ อันนี้
ซึ่งผมไม่เชื่อเลย
พูดไปก็ขนลุกไปด้วย
ผมไม่เชื่อนะครับผมไม่เคยเชื่อ
อ่าฮะ พอเจอเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงฮะ
ครับก็อึ้งครับอึ้งกันทั้งหมดนะครับเพราะ
เพราะว่านี่มาจากไต้หวัน
ลูกๆมานี่เป็นหมอเป็น ครับ แล้วมาชี้ที่แล้วก็มาบอกให้ขุดตรงนี้
มาชี้ที่แล้วบอกด้วยว่าจะเจออะไรใต้นี้
ครับ
และที่ตรงนี้มันเป็นที่ป่าซึ่งเราก็เพิ่งมากันครั้งแรก
ครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อครับ
อืม
เนี่ยคือเรื่องจริงที่เราเจอ
ความหมายของที่ตรงนี้เขาบอกว่ามีมี
คือเขาบอกตอนที่จะเกิดภูเขาเนี่ยหัวใจมังกรเป็นจุดกำเนิดภูเขา ก็การภูเขาก็คือมังกร เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดมันคือหัวใจมัน
อืม
คือหัวใจมังกรฮะ
แล้วถ้าเราฝังตรงนี้นะฮะ
แล้วแกก็ แกก็ถ่ายรูปแล้วแกก็เอารูปเนี่ยผมไปที่ไต้หวันก็เคยเจอครับที่โรงเรียนสอนฮวงจุ้ยอ่ะของที่ไต้หวันเขาก็ใช้รูปนี้ในการเรียนนะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
รูปของเนี่ยแล้วเขาเขียนด้วยว่าเจอที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ประเทศไทยอ่า
ประเทศไทยครับผมก็ยังเห็นอยู่มีภาพถ่ายมีเผยแพร่
อาจารย์เฉินได้บอกไหมฮะว่าถ้าฝังตรงนี้แล้วจะจะเป็นยังไงกับ
อ๋อฮะมันก็จะเล่าเรื่องว่า มันก็เกิด เรื่องอ พอถึงเวลาพอผ่าหัวใจมังกรปุ๊บเนี่ย มันต้องรีบเอา โถ แจกันขนาดใหญ่ซึ่งใส่ศพคุณพ่อไว้ใส่กระดูกไว้นะฮะใส่ของคุณแม่ไว้เนี่ยเอามาวางไว้ในตำแหน่งหัวใจมังกร
ครับ อืม
ต้องรีบทำแกก็บอกว่าเดี๋ยวให้เตรียมเอา
อืมอืม
โถมาวางไว้แกบอกว่าตอนที่ทำพิธีเนี่ย
อืม
แล้วถ้าทำพิธีนี้ถูกต้องจะเกิดปรากฏการณ์สามประการเกิดขึ้น
บอกก่อนที่จะโอเค
บอกก่อนที่จะเกิดเลยครับแกบอกว่าจะเกิดสามอย่าง
จะเกิดอะไร อ่า
ว่าแล้วแกก็สวดมนต์ครับไล่มนต์เหมือนไอ้
เหมือนในหนังจีน
สิงสิงแสลัทธิเต๋าอะไรครับที่
อ่า เหมือนที่เราเห็นในหนังจีนอ่ะนะอ่าโอเค
ใช้ดาบชัก เอาเอาไอ้ ทูเผาอะไรเงี้ยครับเหมือนกันลำดาบอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
เราก็ขำๆนะครับ
อืมอืม
เราเด็กๆนะครับ <laughs> ขำ
อืม อืมอืม
ๆปรากฏว่าแกก็ลำดาบแล้วแกก็ชูป้ายไอ้ที่เขาเรียกตัวที่หมุนวัดทิศของจีนนะครับ
อ๋อหลอกแกเหรออ่า
หล่อแกเนี่ยครับชูขึ้นบนฟ้าพอชูชูขึ้นบนฟ้าเสร็จแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับอยู่ๆเนี่ยปรากฏมันเกิดลมพายุมาครับ ลมพายุพัดที่ตำแหน่งนั้นเลยครับ พัดนี่เรามองอะไรไม่เห็นเลยฝุ่นตลบเลยครับ
ฮะ
ครับปรากฏว่าผมเนี่ยมันร้อนมากอากาศนะผมถือร่มอยู่เนี่ย ปรากฏร่มหลุดไปเลยครับแต่ว่ามันจะพัดอยู่แค่ช่วงประมาณไม่เกินสองไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
อือฮึ
แล้วก็
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่อาจารย์เฉินบอกเอาไว้ว่ามันจะเป็นเหรอ
เนี่ย ครับ ฮะ เขาบอกว่าสามอย่างเนี่ย
อ่า
แกบอกว่าเนี่ยฟ้าดินได้รับรู้แล้วเรื่องการทำฮวงจุ้ยวันเนี้ย
โอเค อ่าฮะ
ที่จะเอาพ่อมาฝังเนี่ยได้ขออนุญาตฟ้าฟ้าอนุญาตแล้วเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ที่หนึ่ง
อ่า
เสร็จแล้วพอถึงขั้นขั้นตอนที่ เอา
โถลงไปวาง
พ่อ พอวางเสร็จแล้วก็จะมีขั้นตอนกระบวนการขั้นที่สองเลยฮะ อยู่ๆไม่น่าเชื่อครับมันจะมีขั้นตอนเหมือนกับ ตัดไม้ไผ่อะไรนะ พอเอาไม้ไผ่ตัดเฉยๆนะครับพอตัดปั๊บเนี่ยปรากฏว่า วัววัวควายในหมู่บ้านนะครับร้องแบบเสียงหลงเลยครับร้องแบบร้องกลางวันเนี่ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไม่มีเสียงนะ
ร้องมันเหลือมันไม่ได้ร้องมันก็อยู่ในนาอยู่ในอะไรครับไม่มีครับ
อ่าฮะ
ร้องเหมือนจะถูกเชือดครับร้องร้องลั่นหมู่บ้านเลยครับ
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยฮะคือปรากฏการณ์อันที่สอง
อืม
ครับ อันเนี้ยเขาก็บอกว่า ได้ หมายถึงว่าเขาเรียกว่าขจัดเหมือนกับ อะไรที่เป็นอุปสรรคตรงนี้ออกหมดละหมายถึงเจ้าท่งเจ้าที่อะไรที่มีอยู่เดิมอะขจัดออกไปหมดละ เนี่ยที่ที่เสียงร้องนี่ถูกขับออกไปหมดละ
อืม อืมอืม
เพราะเดี๋ยวจะต้องเอาพ่อมาอยู่ละ
อืมอืม
ครับ ทีนี้เราก็เอาแล้ว ทำเสร็จแล้วอะ แล้วพ่อมาหรือยังไม่เห็น
อืม
ปรากฏว่า เออ คือตอนนั้นเราก็ไม่ไม่เข้าใจนะครับก็มาถามแกว่าเอาแล้วปรากฏการณ์ที่สาม
คืออะไร
อ่ะ แกบอกก็ต้องรอเพราะว่าพ่อมายังแกก็ไม่รู้
อืม
ปรากฏว่าก็เกิดเหตุไม่น่าเชื่อครับคนอยู่กันเยอะเลยนะครับล้อมอยู่ตรงนั้นนะตรงเพราะเวลาทำนี้จะต้องมีการถวายของไหว้อะนะอยู่ตรงนั้นเยอะปรากฏว่าเนื้อไก่ทั้งตัวเลยครับหายไปครับ
เรายืนล้อมกันอยู่เนี่ยนะ
ครับ ปรากฏว่า ก็เลยถามชาวบ้านชาวบ้านก็มามุงอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> เขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไร ชาวบ้านบอกว่าหมามันคาบไก่ไว้
อ่า
พอพูดอย่างนั้นอาจารย์เฉินก็บอกว่าพิธีเสร็จละ พ่อมาละมาอยู่ละผมว่าอ้าวแล้วทำไมรู้ว่าเป็นพ่อล่ะพ่อผมเขาบอกว่าพ่อผมเกิดปีจอ
อืม อื
เขามากินของไหว้ละ
ม อืมฮึ
ครับเนี่ยคือปรากฏการณ์สามประการครบอย่างที่แกพูดเลยครับ
อ่าฮะ
ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่ฮวงจุ้ยนี่สมบูรณ์เรียบร้อย
โอเค
ครับ
แล้วก็ก็คือทำพิธีก่อสร้างเป็นรูปสุสานอะไรก็
ทางนี้ก็เริ่มพิธีก่อสร้างเป็นสุสานเป็นอะไรเรียบร้อยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของฤกษ์ยามที่ หาการหาและฤกษ์ยามที่จะฝังนี่เป็นเรื่องสำคัญ มาก
อืมผมว่ามันเป็นจังหวะที่ค้นพบหัวใจมังกร
ๆอืมอืมอืม
แล้วก็ตัดหัวใจมังกรมันกำหนดเวลา
อืมอืมอืม
เป็น timing
หลังจากนั้น พอนำคุณพ่อไปฝังที่สุสานตามตำแหน่งที่ถูกต้องเป็นหัวใจมังกรเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
ชีวิตหรือครอบครัวเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมฮะ
ครับ ก็ทั้งตระกูลก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆมาแต่ว่าฮวงจุ้ยนี่เคยถามซิงแสซิงแสท่านก็บอกว่า
อืม
เอ่อเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นธารน้ำครับ
อืม
น้ำไม่ไม่ลึกมาก
อืม
ท่านก็บอกว่า ธารน้ำตื้นเนี่ย อายุของฮวงจุ้ยจะอยู่ได้ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าปี
คือถ้านับจากปีนู้นสามศูนย์ตีเป็นสามศูนย์แล้วกันนะฮะมาถึงปีนี้ก็ห้าห้า
ปีปีสามศูนย์ ครับก็ประมาณปีห้าห้าครับ
ณวันนี้เราอาจนี่มันปีห้าแปด
ก็ ครับอันนี้ก็ถือว่าฮวงจุ้ยก็เริ่มเริ่มเสื่อมลงฮะหมดกำลัง
หมดกำลังอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ อ๋อ
ก็มาหาอาจารย์มาเนี่ยแหละครับมาปรึกษาท่านว่าพอจะมีวิธีเสริมพลังขึ้นมาให้ได้ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วได้คุยกันยังฮะกับอาจารย์มา
เนี่ยครับก็เดี๋ยวจะมาคุยกับท่านเนี่ยครับวันนี้ครับ
โอเค
ครับ
แล้วตั้งใจตั้งใจมีความปรารถนาอะไรยังไงที่อยากจะให้อาจารย์หม่าไปช่วย
ครับก็อยากให้อาจารย์ไปดูว่า จะพอมีทำให้ฮวงจุ้ยเนี่ยได้ต่ออายุเสริมพลังได้ไหม
อืมฮึอืมฮึ
ครับก็เพราะอาจารย์ท่านที่ทำที่ไต้หวันท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อผมกำลังจะถามต่อว่าทำไมไม่เชิญอาจารย์ท่านนั้น
ครับท่านอาจารย์เฉินท่านก็ สิ้นอายุขัยแล้วครับเพราะถ้านับเอาตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าแล้วก็
อืม อืมแล้วทำไมต้องเป็นอาจารย์หม่าอาจารย์คนอื่นในเมืองไทยก็มีตั้งเยอะแยะ
ถึงว่า อันนี้ก็ มีคนรู้จักแนะนำแหละครับ
อืม
แนะนำมาแล้วก็ผมว่าท่านก็ มีผลงานหรือมีชื่อเสียงเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยมีความเชื่อถือว่าจะมาให้อาจารย์ช่วยดูให้ครับ
ครับ
ดูว่าพอจะเสริมให้เข้มแข็งขึ้น เสริมให้ต่อเนื่องไปได้ไหมครับเพราะอาจารย์เดิมท่านก็บอกว่าได้ประมาณยี่สิบห้าปี
อืม อืม
ครับแต่ว่าหลังจากที่ทำเสร็จก็ ทุกคนในตระกูลก็ค่อยๆดีขึ้นครับ
อืม ก็หวังว่าเดี๋ยวคงจะได้เห็นเรื่องราวที่อาจารย์หม่าได้ไป
ครับ
ปรับปรุงหรือช่วยดูแลแก้ไขให้ฮวงจุ้ยมันมีกำลังมากขึ้นทำนองนั้น
ครับครับครับใช่ครับ
ในโอกาสข้างหน้าและเดี๋ยวคงได้คุยกันใหม่นะฮะต
ครับ ครับผมค้รับ
องขอบคุณคุณทัศน์ชวนเสถียรเป็นอย่างยิ่งณตรงนี้โอกาสหน้าคงได้คุยกันเพิ่มเติมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ ครับครับครับขอบคุณครับ